สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาชมรถ ของค่าย Chevrolet กันบ้างนะครับคันนี้ เป็น Chevrolet Colorado เป็นตัว LTZ นะครับหรือว่าเป็นตัวยกสูงนั่นเองนะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 มาในโทนสีขาวมุกตัดกับสีดำนะครับ ไฟหน้านะครับยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับสำหรับไฟหน้านะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านหน้าของเขานะครับพิเศษนะครับจะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง4จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์นะครับถือว่าเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ เชฟโรเลตคันนี้นะครับ ไปตัดไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถกันนะครับสำหรับ ล้อแม็กคันนี้นะครับหน้าหลังเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีดำตัดกับสีเงินนั่นเองนะครับขนาดล้อนะครับ18 นิ้วนะครับหัวน็อตมาให้ถึง6รูเลยนะครับคันนี้ถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับสำหรับช่วงล่างของคันนี้นะครับ ตรงกระจกนะครับกระจกมองข้างจะเป็น โครเมียมใสๆเลยนะครับส่องแทนกระจกก็ได้เลยนะครับสำหรับกระจกมองข้างคันนี้นะครับแล้วก็ จะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้นะครับเป็นไฟ LED นะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวนี้นะครับ ที่เปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีขาวสลับกับโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอากุญแจอยู่ไหนอะ แอดมินลืมกุญแจครับ สำหรับตัวประตูนะครับก็ถือว่าเปิด ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ เวลา เปิดประตูนะครับกระจกมันจะลดมาให้เองอัตโนมัตินะครับ กระจกจะลดมาให้เองนะครับสำหรับเชฟ นะครับเป็นเกือบทุกรุ่นนะครับเวลาเปิดประตูนะครับกระจกมันจะลดมาให้นิดนึงนะครับ แบบนี้เลยเป็นระบบของ ตัว รถโดยตรงนะครับ มาที่ด้านล่างนะครับจะมีบันไดมาให้นะครับตรงนี้ เป็นบันไดสีดำนะครับ แล้วก็จะมี พลาสติกติดตรง ขอบด้านล่างของประตูนะครับเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับตัวพลาสติกตัวนี้นะครับแล้วก็ จะมี ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับแล้วก็ ส่วนกระบะด้านท้ายนะครับตรงนี้จะมีโป่งล้อมาให้ด้วยนะครับ ทำให้รถของเรานะครับดูใหญ่มาก ยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้าย จะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ในตัวโคมเลยนะครับสำหรับไฟท้ายรถนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงกันชนมาให้ด้วยนะครับ4จุดเลยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็4จุดด้านหลังก็4จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ของคันนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่นะครับตรง ที่เปิดกระบะด้านท้ายนะครับ จะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ ตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Chevrolet มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวกระบะฝากระบะด้านท้ายนะครับ ถือว่ามีน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับ ผู้หญิงสามารถเปิดได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงตัวกันชนนะครับ จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกของ Chevrolet Colorado ปี 2018 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามแอดมินไปชมภายในตัวรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับประตูตรงนี้นะครับ สามารถเปิดได้ด้วยนะครับสำหรับประตูแคบก็สามารถเปิดได้ด้วย เวลาขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับเบาะเป็น สำหรับเบาะผ้านะครับ คู่หน้านะครับ จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำนะครับแล้วก็มีลวดลายมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางเบาะนะครับ สำหรับเบาะแคบด้านหลังนะครับ จะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ ถือว่านุ่มพอสมควรนะครับสำหรับเบาะแคบนะครับ แล้วก็สามารถเปิด จะมียางอะไรไม่ใช่ ด้านใต้เบาะนะครับ ก็จะมีอะไหล่นะครับ แม่แรงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับสำหรับ ด้านล่างของเบาะแคบด้านหลังนะครับ กาวเหนียวมากๆเลยครับสำหรับ ตีนตุ๊กแกนะครับ เหนียวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คอนโซลด้านหน้ากันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ตัวพวงมาลัยกันก่อนนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ ถือว่าจับถนัดมือมากๆนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ จะมี ปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะครับ ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ปิดเสียงนะครับ เลือกเมนูต่างๆ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับสำหรับด้านขวามือนะครับ จะเป็น ระบบ Cruise Control นะครับ หรือว่าระบบล็อกความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับ แล้วก็ ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ธรรมดาเลยนะครับ ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว ซ้ายมือจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับสำหรับ ไฟหน้ารถนะครับ จะมาเปิดตรง คอนโซลด้านล่างขวามือของคนขับนะครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับที่เปิดไฟรถนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็สำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับ ถือว่าดีไซน์ออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับ สำหรับด้านซ้ายมือนะครับ วงกลมด้านซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ แล้วก็สัญลักษณ์เบรกมือมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ ด้านบนสุดนะครับ จะมีปริมาณของน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับสำหรับ ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกสถานะของตัวรถต่างๆนะครับ แล้วก็ จะมีเลขไมล์มาให้ด้านล่างด้วยนะครับ คันนี้นะครับปี 2018 นะครับ วิ่งไป 70,000 กว่าโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ ด้าน ขวามือนะครับ วงกลมด้านขวามือจะเป็น ความเร็วของตัวรถนะครับ สำหรับคอนโซลตรงกลางนะครับ จะมีช่องแอร์มาให้ 2 ฝั่งนะครับ ตรงกลางก็จะมี หน้าจอเครื่องเล่นเสียงมาให้นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX Apple CarPlay ได้เลยนะครับสำหรับ เชฟโรเลตคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ
03
ปุ่ม volume นะครับ
โทรด่วนเลยครับ
เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่มเมนูจะอยู่ทางนี้นะครับ ปุ่มเมนูจะอยู่ทางนี้นะครับ หรือว่าจะมากดเลือกเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นระบบแอร์นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ แล้วก็ตรงกลางของวงกลมนะครับ จะมี เลขบอกนะครับ ด้านขวามือคืออุณหภูมินะครับ ว่ามีอุณหภูมิกี่องศานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นความแรงของตัวแอร์นั่นเองนะครับ สามารถปรับได้หลายระดับมาก ๆ เลยนะครับ เวลาปิดนะครับ ก็แค่กดด้านล่างตรงนี้นะครับ ปิดแอร์แล้วครับเปิดปิดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะเป็นระบบต่างๆของตัวรถนะครับ จะมีมาให้ตามนี้เลยนะครับ ตรงกลางจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวไฟฉุกเฉินนะครับ ถัดมาด้านล่างอีกจะเป็น ช่องเสียบไฟนะครับ มีมาให้ถึง 2 ช่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่องเสียบไฟนะครับมาต่อกันที่ หัวเกียร์คันนี้นะครับ จะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ แล้วก็ ตรงกลางหัวเกียร์นะครับ จะมี ตัวเลขบอกนะครับว่าเกียร์ไหนควรเข้าตรงไหนนะครับเหมือนเกียร์ถอยนะครับ จะอยู่ ขวามือสุดนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ กดให้กด หัวเกียร์ลงนะครับ กดหัวเกียร์ลงนะครับ แล้วก็ ผลักมาด้านขวามือนะครับ แล้วก็ด้านลงนะครับ สำหรับเบรกมือคันนี้ยังเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดาอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมา ข้างๆของเบรกมือด้วยนะครับ วางได้ประมาณ 2 แก้วนะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนนะครับ ที่พักแขนก็มีความนุ่มนะครับ แล้วก็เป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ สำหรับที่พักแขนนะครับ แล้วก็มี ต้องเสียบ USB นะครับกับ AUX มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูๆตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Chevrolet Colorado LT Z ปี 2018 นะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับหรือว่า 2,499 ซีซีนั่นเองนะครับสำหรับ เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับไม่เคย แกะหัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับพวกของเหลวก็ทางบริษัทเรานะครับเปลี่ยนถ่ายให้ทุกจุดนะครับ รถของทางบริษัทเรานะครับเป็นไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอไมล์นะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเราเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ